สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่วงยามมื้อแลง แต่เว้นใกล้สิตกดินแล้ว
มันห่างมือติรถก็ได้มาทำเถอะ
บัว ถ้าเทเลอร์อยู่ เทเลอร์ไปหับอีกคันหนึ่ง มอเตอร์มา เจ้าบ่โดนดอกข้าวเดียวแล้ว
คนสวย
โอเคเอาคนซอยโอเค ให้สร้างเคครับ
ว่าหันคนลงเองแล้วมัน
ต้องให้ ลดหุ่นจังหน่อยครับฉิโผใหญ่
โอ้สวยแล้วโอ้ผู้เฒ่าผู้ไว้เด้อผู้เฒ่า
ต้องเจอใน อย่าให้ด้ามบักจกมันหักเด้อ ปึ๊บหมดแล้วครับ ปึ๊บนะ ต้องกลทางเองครับไม่งั้นลูกเลือดแตกครับ กล ลงลูกใดนี่กระแทกลูกหนาดังปัง เข็ดแขวครับ ลูกหนึ่ง สามพันโอ้ยกระแทกลูกปึ้ง ยามไหนก็ได้กันแต่เกียน
มื้อนี้วันที่ไหนมื้อนี้วันที่หนึ่ง
มันนี่วันที่หนึ่งครับ
วันที่แปดเขาจะได้บ่
ก็สูสี หันซุ่มจังสันแม่นอยู่นั่นนะซุ่มจังสัน
งั้นโอเค
แต่ว่าซุ่มจังนี่นี่จึงได้เท่าไหร่เลย ก็ดีสูสีละ เพราะว่าเขาเจ้าสามเด้
ช่วงนี้บริษัทมันน้ำขาดกระเทือน
เดี๋ยว
มันจะโน่นไหม
อ๋อ
ช่วงมันขาดน้ำดู ซุ่มมันต่ำมึงมันโดดทะลงไปฝุ่นแดงหน้า
อืม มันเลยมันเลยเป็นแบบ
เออน้ำตัวโมตัวที่ได้สูบใส่กับซุ่มนี่ก็แห้งหมดเนาะ
นั่นพร้อมกันเต้ สูสี
บาดเลยว่ามันบ่ขึ้นไม่ใส่ปุ๋ยหนักเห็นไหม
อืม
มึงมันดำเปื่อยอยู่ไปยัง
กำลังลดหุ่นครับ ปึ๊บมึงหมาดบักจกแล้วครับปึ๊
เกี่ยวพ่อสมองบ่เนี่ย
บ บัว
ได้เปิดไฟบ่
ไม่ได้เปิดหรอกโอ้นั่นน่ะคอยว่าแล้วมีห้าบอกแล้วด้ามบักจกจะหัก กลให้มันได้ว่าฉันจะเฮ้ยกลยังได้ด้ามบักจกเป็นหักมึงดูดูจะไปเฮ็ดเอาค่อยๆเฮ็ด อื
มาแล้ววะ
มกล
เพิ่นใส่มาบักดวน โอ้ใส่ปีนี้เลยครับบักดำ
<laughs> กลบักจกคนทางรถลงเกี่ยวพันน่ะแล้วเว้าพันในขาดคำโอ้ยแห้งหลายเนาะแห้งสร้างสารครับ จืบตุบพุ่นเลยครับบัดนี้ก้นคอยได้สร้างสารตึ๊บ อืม
ผู้นี่สิครับรถเกี่ยว
เอ้ย
ผู้ได้จ้อยนี่
แปดสิบเทิร์นน่ะ
โอ้ดีใครอยู่ดอก
น้องสร้างครับ
คนได้จ้อยดีใจเย็นดีตัว
ตึ๊บ อืม
โอ้ยเมีย
มาเพิ่นให้มาเกี่ยวก่อนครับ จังจะได้มาเก็บเกี่ยว เอ่อหลังหลังสงเอ่อก่อนสงกรานต์ครับ ตอนนี้เขาสุกก่อน ก็เลยแวะมาเกี่ยวให้ เอ่ออีพ่อเพิ่นก่อน ขากลับเนี่ยเลยแวะ โอ้ดินนิ่มดีครับพี่น้อง เออ โอ้มีกี่ตม นี่ก็มาเอาเฟี้ยง เอาเหนียวขาวครับข้าวเหนียวขาวหน้าปัง ส้นส้นน้อง เอาละครับตะเวนกำลัง แรงคืนคืน สายหน้าบัว โอ้ มีกันแค่หน้าสองขั้นเลย อ๋อ แถวนี่เป็นหน้าบัวครับหน้าบัว ชิดเช่ โอ้ย ระวังเด้อคู่ใหญ่เด้อลูกพี่ กันแท้สูง หาเงือกเคเลอจักหน่อยครับงานนี้ โอ้ย ยังก็บ่ไปเลยนะลูกพี่เอ้ย ลอยมาหยังเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ